เอวังเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา ปา พาราณสียัง วิหะระติ อสิปะนะเน มิคะทะเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา อะปัพพะชิเตนะ นะเสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุ กามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม ปุถุชะนิโก อะนะยิโก อะนัตถะสันติโก โย จายัง อัตถกิละมะถานุโยโค ทุกโข อะนะยิโก อะนัตถะสันติโก เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมา มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมา จะสา วิ ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะมะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อายังโขถา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสามิทุกขา อัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะละภันติตัมมีทุกขัง สังคิเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหาโปโนภาวิกา นันทิราคะสหคตา ตันตระตันตราภินันทิเน เสยยะถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปะนิทัง ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะนิทัสสัสสันโค มุตติ อะนาลโย อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ยะ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐิงคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมากัมปโน สัมมาวาจา สัมมากัมมันโน สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโข ปะนิทังทุกขะอริยสัจจังปะริญเญตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขะอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตันพันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปาหิตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังฉันชิกาตันพันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังฉันชิกาตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิ วิตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฐะทวาทะสาการัง ยถาภูนัง ญาณทัสสนัง นะวิสุวิสุทธัง อโหสิเนวะ นาวาหัง ภิกขเวสะเทวะเกโลเกสมาละเกสะพะระหะมะเกสันสะมะนะพะราหะมะนิยาปชายะสะเทวนุสายังอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโถจะโขเม ภิกขเวอิเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริทังพระวาทะ สากานังยถาภูนังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาสัง ภิกขเวสะเทวะเกโลเกสมาละเกสะพะระหะมะเกสะ สะมะนะพะระหะหะมะนิยาปชายะสะเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณจะมะนะเมทัสสนังอุป ปาทิอัมปุมมาเววิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุมพะ โวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมานา ปัญจะวิคัคคิยา ภิกขู ภะวัน ภะคะวะโต ภาสินัง อภินันทุ อิมัสมิชฌะปัจจะเวกา เวยาการัสสมิง พัญจะยาไน อายะมะโตโกฏัญญัสโส อิวิวะทัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปะทิ ยังกิญจิ สมุทัพธัมมัง สัพพะทัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวันตา ธัมมะจักเก ภุมเพวาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงเว เอตัม ภะคะวันตา พาราณสียัง อิสิปะเตนะเต มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมะจักกัง ปวัตติตัง อัปปะติวัตติตัง สมะเนนะวา พะหะพราหามะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พะระหามุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภูมานัง เทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานัง เทวตาสัทธังสุตวา ตาตะ วะติงหาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวะติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ดุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีเทวานังสัทธังสุตวา ปริละนิมมัสสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีตวสตินางเทวานังสัทธังสุตวา พระหามกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควันตาพาราณสียังอิสิปตเตมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังวัตปะอปะติวัตตินางสามเณนะวาพระหามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระหามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขเตนะเตนะมุหุเตนะยาวะพระหามะโลกาสัทโธอันพุชชันชิงอายะอายัญจะทัสสะสหัสสี โลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทีสัมอัมปะลานะโอจะโอราชาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหติอติกเมวะเทเววานังนะเทวานุภาวังอัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะโต โพโกทัญโยอัญญาสิวะตะโพโกทัญโยติอิติทิทังอายตสะมะโตโกทัญญัสสะอัญญาโกทัญโยเตวะวะมานังอโหสิติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิตุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอะทปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมันโปโสถุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจฉังทัสมิงกินเนวะทตาปิยังกันตังสาริปุณโนภวันตุเตพิจิตทิราพังชนะนะเยมณิจินดาปิยังจันทานับสัพเพชนามหุชนะปิยังมะมะ สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทิตานะสันตุปทวาสัพเพโรทุกขารูปัสเมตุเตสักตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหุปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทิตานะสันตุปทวาสัพเพชวยาอุปัสเมตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทิตานะสันตุปทวา สัพเพโรคาวุปัสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควันโตอะระหะสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปาสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจามหาราชาตวังโมนโปสถุโนทิปังกะเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวยะ เยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสาริปุณโนภวันตุเมสิทธิราพังชนะนะเยมณีจินยาปิยังจัน นะสัพเพชนามพหุชนาปิยังมามาสกตวะธรรมรัตนัง พุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังมนุเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทิตานะสันตุปทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมติเต สักตวาธรรมรัตนังอุสถังอุตมังวรังปริลาหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทิตานะสันตุปทวาสัพเพทุพยาภูปัสเมตุเต สักตวาสังฆรัตนังอุสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทิตานะสันตุปทวาสัพเพทุขาวุปัสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญเขตตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาสัตตวังมันโปสัตถุโนหิปังกะเรเทโวสุโปเสทิคินจิเทโวเยสโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสารีปุณโนภวันตุเมสิทธิราพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจัทานังสัพพยชนะนะหูชนาปิยังมะมะ สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวารังหิตังเทวมนุสานังสัทธเตเชนะโสติตานะสันตุปทวาสัพเพทุกขาวุปสมิตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวารังปาริราหุป สามนังธรรมเตเชนะโสติตานะสันตุปทวาสัพเพทุพยาวุปสมิตุเตสักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวารังหาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสติตานะสันตุปทวาสัพเพโรคาวุปสมิตุเต